การเปลี่ยนความละเอียดจุดภาพ Resampling เป็นการแก้ขนาดจุดภาพ Pixel Size ให้มีขนาดจุดภาพต่อหน่วยพื้นที่เท่ากัน เพื่อที่จะได้สามารถรวบรวมหลายแถบความถี่เข้าด้วยกันได้ การเปลี่ยนระบบพิกัด Reprojection เป็นการเปลี่ยนระบบพิกัดหนึ่งเป็นพิกัดหนึ่งให้กับภาพถ่ายดาวเทียมตามความต้องการของผู้ใช้งาน
เมื่อเราได้ไฟล์ resampling มาแล้วนะคะ ให้เรากดเปิด OpenRGB ดูค่ะ จากตอนแรกนะคะที่เราทำการผสมสี H มันมีแค่ สาม ตัวเลือกตอนนี้มันจะมีเพิ่มตัวเลือกให้เรามากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะให้เราลองดูตรงที่ band ค่ะ เปิดภาพ band หนึ่ง property ขึ้นมากับ band สอง เราจะมาดูค่า raster size กันนะคะ ซึ่งตอนนี้มันเท่ากันแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะทำการ reproject ค่ะ ให้เราไปที่ raster นะคะ แล้วก็ geometry geometric จากนั้นก็ทำการ reprojection ค่ะ ให้เราเลือกไฟล์นะคะเป็น resampling ค่ะ แล้วก็ทำการจะตั้งชื่อไฟล์ ตรง parameter เอ้ย reprojection parameter ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู จี เอส แปดสิบสี่ ค่ะ จากนั้นก็ให้เรากด run เมื่อเรารัน reprojection เสร็จแล้วนะคะ เมื่อลองเปิดไฟล์มาแล้วค่ะ ภาพที่ได้นะคะก็จะออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการตัดขอบเขตพื้นที่นะคะ เอาเฉพาะแค่พื้นที่ที่เราศึกษา ให้เราไปที่ Layer Manager ก่อนนะคะ แล้วเปิดไฟล์ขอบเขตตำบลของเราก่อน จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่ Raster ค่ะ เลือก Mask ค่ะ แล้วก็ Land Sea Mask ให้เราทำการเลือก Product เป็น Resample Project Projection ตรงนี้นะคะ จากนั้นตั้งชื่อไฟล์อะไรค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Processing Parameter ให้เราทำการเลือกตั้งแต่ band ที่ หนึ่ง ถึง band ที่ สิบสาม ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นข้างล่างนี้ให้เราติ๊กเลือก use vector as mask กับ use S R T M สาม seg ค่ะ จากนั้นเลือกไฟล์ขอบเขตตำบลของเราค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด run ค่ะ เฮียคอมเอ่อไปแล้ว เราจะมาลองเปิดไฟล์ดูกันนะคะ ที่เราทำการตัดขอบเขตเมื่อกี้ ให้เราทำการเปิด OpenRGB ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสีเทสอินฟราเรด ภาพที่ได้นะคะก็จะเป็นขอบเขตตำบลวัดพริกกับตำบลท่าโพค่ะ
การสร้างดัชนีพืชพรรณ คือกระบวนการสังเคราะห์ข้อมูลใหม่โดยการสร้างจากการนำภาพถ่ายดาวเทียมความถี่ที่เหมาะสม มาสร้างใหม่โดยใช้สมการทางคณิตศาสตร์ เอ็น ดี วี ไอ Normalized Difference Vegetation Index ดัชนีความแตกต่างของพืชพรรณ เป็นตัวบ่งชี้ตัวเลขที่ใช้แถบสเปกตรัมสีแดง และใกล้อินฟราเรด ค่า เอ็น ดี วี ไอ สูงจะสอดคล้องกับพื้นที่ที่สะท้อนความถี่ใกล้อินฟราเรด การสะท้อนของคลื่น เอ็น ไอ อาร์ จะสอดคล้องกับพืชพรรณที่หนาแน่นและมีสุขภาพดี สูตร แบนด์แปดลบแบนด์สี่ หารด้วยแบนด์แปดบวกแบนด์สี่ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ดัชนีความแตกต่างของความชื้นของน้ำ เป็นการนำเอาข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่แถบความถี่อินฟราเรดใกล้ และแถบความถี่อินฟราเรดคลื่นสั้น นำเข้าสมการทางคณิต สูตร แบนด์แปดลบแบนด์สิบสอง หารด้วยแบนด์แปดบวกแบนด์สิบสอง
ต่อไปนะคะเราก็จะทำการสร้างดัชนีพืชพันธุ์ค่ะ เป็นดัชนีความต่างของพืช เอ็น ดี วี ไอ แล้วก็ความแตกต่างความชื้นของน้ำ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ให้เราไปที่ เอ็ม เอส เค นะคะ แล้วก็ทำการคลิกขวาเลือก Band Match ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งชื่อเป็น เอ็น ดี วี ไอ ค่ะ ให้เราทำการใส่สูตรตรงข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้ ให้ใส่สูตรเป็นแบนแปดลบแบนสี่ค่ะ แล้วก็หารด้วยแบนแปดบวกแบนสี่จากนั้นก็กดโอเคค่ะ จากนั้นให้เราทำการลองเปลี่ยนสีค่าดัชนีดูนะคะ อลองเลือกเป็นสีนี้ก็ได้ค่ะ สีส้มๆแดงๆตรงนี้นะคะ คือเป็นการสะท้อนพืชพันธุ์สูงค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะลองทำการความดัชนีความแตกต่างของน้ำค่ะ Band Match ค่ะ จากนั้นก็เป็น เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ใส่สูตรข้างล่างนะคะ เป็น band แปด ลบ band สิบสอง แล้วก็หารด้วย band แปด บวก band สิบสอง ค่ะ จากนั้นก็โอเคค่ะ ลองเปลี่ยนสีดูนะคะ เป็นสีนี้ค่ะ เมื่อเราลองเช็คดูแล้วนะคะ จากตรงนี้ ค่าที่ได้จะเป็นค่าที่เข้าใกล้หนึ่งค่ะ ซึ่งหมายความว่าสีน้ำเงินตรงนี้คือมีความชื้นของน้ำค่ะ เราจะลองทำการเปรียบเทียบภาพทั้งสามแบบกันนะคะ ระหว่างภาพแบบธรรมดา อินฟราเรดสีเทสค่ะ กับ เอ็น ดี วี ไอ แล้วก็ เอ็น ดี ดับเบิลยู ไอ ค่ะ ในส่วนของพื้นที่นาตรงนี้นะคะ ภาพที่ได้นะคะ ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ ส่วนบริเวณพื้นที่เมืองข้างบนนะคะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ